สบายดีป้าลุง พบกับช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุงเอ้ย โอ้ มื้อนี้กะอยู่นาคือเก่าป้าลุง เฮ็ดหยังอยู่ลุ่มน่ะ อยู่ลุ่มยังต้มหอยกันอยู่ ป้า โตพากันได้เห็ดปวก หมู่บักใหญ่เลยป้าลุงเอ้ย น้องเยี่ยมได้สองหมู่บ่นี่น่ะ หรือโตนี้มื้อเช้านี่ โตนี้น่ะ บ่ อันนี้โตจะได้มื้อหม่องใดนี่ โตนี้ของน้องคูณ โตนี้แม่น โตนี้ของน้องเยี่ยม โตนี้ของไผซะ ของอีพ่อบ่
บ่
ของไผซะ
ไปหามื้อวาน
หามื้อวานนี้ ส่วนนี้น่ะมื้อวาน แล้วโตนี้ก็ตื่มกับโตนี้ มื้อเช้าน้องเยี่ยมไปหาป้าลุงเอ้ย ได้เห็ดปวกกะต่าหนึ่ง
เคิ่งกะต่า
เคิ่งกะต่าบ่
กะต่าหนึ่งนะ
ตอนนี้กำลังลอกตีนเห็ด เฮาสิพาน้องคูณลงไปยามต้อนป้าลุงเอ้ย ฝนก็ตกริน ใช้พ่อน้องมอสเฮ็ดหยังน่
ะ พามาทางตารางก็ต้มหอย
พาต้ม
สบายดี
พาต้มหอย
ต้มหอยพอดีหม้อหนึ่งพอดี
ต้มหอยพอดีหม้อหนึ่งพอดีว่าซั่น
เต็มเลย
<laughs> ยายว่าหม้อหนึ่งคือเว้นเต็มอ่ะ มันอันนั้น มันโวบลง
หม้อกินบ่จักนี่
ที่แต่ว่ามันนั่นน่ะ มันดินชื้น มันดังไฟมันจะควัน
มันดังไฟจะควัน
เออ มันดังมันก็โผล่
เออ
มันบ่อยากลุกว่ะ มันอันนั้น
ว่าต้มหอยหม้อหนึ่ง
ว่าต้มหอยหม้อหนึ่ง ว่าเอาไปต้มหม้ออีกบ่
หม้อหนึ่ง
หม้อหนึ่งอะ หม้อหนึ่งได้แม่ หม้อหนึ่งอะ
หม้อหนึ่ง
<laughs> บ่ต้องคุณ ลงไปงม แม่น แม่นลงไปงมวะ ลงไปยามต้อน ไป ลูก คันจ้องใหญ่ได้แม่ เออ ไป ถือเอาเป่า เป่ากระแปงเด้อ ยายน้องเยี่ยมปอกก่อน โอ้ งามอีหลีบ่ตรงไหน อันแม่น้องมอสสิผัดสู่กิน อาจจะสิมีผักอันหรือบ่ จะเป่าเด้อน้องคูณ น้องเยี่ยม
เอาอีหยังเหรอ
ผักอันนั้นน่ะ
ผักอีหยัง
อันผักอีตู่ไทย
ผักอีตู่ไทยอยู่ไส บ่มี
เฮือนป้าปิ่ง เถียง อันเถียงป้าปิ่ง
มี
เออ มี มี
จะเห็นตอนใด
ข้อยไปอันเลี้ยงงัวนำอีแม่ะ
อยู่บ้านแม่น่
นี่แม่เนาะ ผักอีตู่ไทยอยู่หม่องใดแม่
ผักอีตู่ไทยก็โตคันหนอง
โตคันหนอง หมู่ใหญ่เลย
คันหนอง
เป่าเด้อเจ้า
ใส่คออีกแล้ว
เอากระคุมา คุใหญ่เด้อ เดี๋ยวกุ้งมันเต้น เจ้าว่ากุ้งลงบ่จักพ่อ
ฮะ
เจ้าว่ากุ้งลงบ่จักหวา
ลงมาแล้ว ปลาค่อน้อย ซ่ำนิ้วก้อย นิ้วก้อยเนี่ย
เออ ไปห้องน้ำพอเด้อลูก
ไปห้องน้ำก็ซ่างมาเลย
อย่าลงลูก อย่าลง
พ่อกำลังเริ่มลง
ตอนนี้ฝนตกลงเลย ยังก่อน ยังก่อนจ้ะนะ
เอาก่อน
ว้า ข้าวเขาเจ้าคือเขียวงามแท้นะ ก็ฝนตกรินตอนนี้ สิได้หรือบ่ได้เด้ ถ้าลุ้นนำกัน ยังก่อน ฝนตกเมื่อเช้านี่ก็ตกแฮงบ่ลุงเฮาก็เลยสิออกมาสวยๆนี่ตอนจักโมงละ10โมงละฮอดแล้วบ่ จักโมงละ
โมง
10โมงกว่าแล้วตอนนี้ก็ อันนี้สิเป็นข้าวหน้าโนนเฮาบ่ลุงเอ้ยโอ้งามเนาะ ทางเทิงโนนนี่สิงามบ่ลุงเอ้ย
โมงเช้า
ทางลุ่มนี่สิบ่อยากงามปานใด ผสมปุ๋ยบ่พอ <laughs> เลยบ่ค่อยงาม สิได้หรือบ่ได้ถ้ารู้นำกันเนาะบ่ลุงเอ้ยอยู่เฮาก็บ่ได้ไปยามแต่โดนเนาะเพราะว่าฝนก็บ่ได้ตกประมาณหว่าง3มื้อเนาะ3มื้อได้บ่ ฝนบ่ตก เออ3มื้อ ไปย่าง ย่างก่อน น้ำไหลเจ้าป่าลงมาจักเจ้าดำมาจักแถวอันนาตอด น้องคุณบ่สิยาม ไม่ข่อยบ่ลง จับกล้องซะ ฟ้าตีพอเอาอันอัดไว้มันสิลงอยู่บ่คืออัดจังซี่
โอ้ยกับปูได้ไหม
ฮะกระปู ใช้ปลาคอหน่อยคือพอน้องมดว่าอยู่บ่ เดี๋ยวให้น้องคุณจับกล้องให้จับ ใหม่นี่ เบิ่งกล้องดีเด้อเบิ่งเออ โอ้ยสิได้คือว่านั่น เอาดิกันแล้วมันสิลงอยู่
กระปูคือประจำเอาเฮ้ย
โอ้ปลาคอใหญ่
คนใหญ่
เออดิ้นเด้อเริ่มเมื่อกี้นี่
แม่นวะ
แม่นแม่น
<laughs> โอ้พวกเขาใหญ่
ปลาคอตัวใหญ่เด้นี่ โอ้ โหตัวใหญ่เนอะ
กระปูให้มันอยู่ในนอกนั่น
โอ้ ฮะ
อยู่ปูอยู่ในนอกน่ะ <laughs>
เอออย่างนี้ไม่ค่อย โอ้ย
ใช่ไหม
ว้าวปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
คนใหญ่วะ
โอ้
ไม่ใช่
เอากระแป้งมา
<laughs> ขอน้อย
เอากระแป้งมา
มีเขาจับจังใด
นี่สิคายไปให้คุณเนี่ยรู้มันแก่อยู่ นี่ของเขา
กระปูนะคือบ่จับนะ
บ่ก่อยได้เนาะว้าตก โอ้ตก
ขาด
อีหยังคือขาดนี่นะ ว้าบ่ขอเนาะ
ปูกัด
ถูกกัด บ่ขอเนาะอีหยัง
มันไป
ว้าบักหลายนี่บ่ขอดูดู โอ้ นี่ใช่เลย ว่ามันขาดเบิ่งหน่อยกว่า ขาด
<laughs>
บ่ได้เลยนั่น แต่เพราะมันยังบ่อยู่ คงกูก็สิอยู่หลายอยู่ แล้วขาดเลย
กระปูกัดออกเนาะ
กูกัดอันนี้ เยอะโอ้โห เอาไปที่ยังหมัดเลย
ขอดอันโลด
นี่จะมาขอเนาะ ว่ากับกูตัวใหญ่เลย
มันเริ่มใหญ่แล้วเด้ ปลาคอน่ะ
เฮ้ยอุ้ย
ยัง
เป็นยัง เปียกไม่ได้เอา
ยังอะน่ะ ให้มันไหลลงคือเก่าบ่
โอ้โห โอ้มันขาด ดูแล
อืม
เบิ่งเนี่ยว่ามันขาด กระปุกกาตียังขาด
กระปู
โอ้ มีเชือกมัดครับ มีแรง
หึ
มีแรงที่ นี่มาท้องปวด ปรากฏว่ามันเหี่ยลงลายตัวอยู่ มึงอันนั้นเลยโอ้ มันรู้บ่พอ
<laughs>
นี่ใหญ่เนาะถ้ามันเขาว่ามันบ่ออกคันมองมันขาดน่ะเขาสิได้หลายกว่านี้
อืม
มันออกก่อน
ใช่ปลาคอใหญ่จ้ะนะก็เห็นแต่ปลาคอน้อย
เออว่าอยู่ โอ้เห็นมันดีเนาะบักใหญ่เนาะเห็นมันดิ้นตัวบักใหญ่เนาะ บึบบึบบึบ มันดิ้น โตบักใหญ่หนึ่ง ปลาเข็งบ่ โตมีปลาเข็งซะมัน ไป ฝนก็ตกอะ เดี๋ยว ไป เมือบ่มาบ่ลุงเอ้ย คันมันบ่ขาดน้องมอสว่ามันสิได้กว่านี้ ตั้งแต่อันมันขาดว่ะ กะปูกัดมันเนาะ
กัดขาดเลย
เออ จักยามใดสิเซานะ ฝนตกก็ได้ ทางมันเปื้อน ฮอดนี้น้องมอสสิขอลาปิดคลิปแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสแน่เด้อป้าลุง ถ้าพ้อคลิปหน้าป้าลุง สบายดี